ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ เป็นเช้าแห่งอากาศที่สดชื่นแจ่มใสมากนะคะแต่เมื่อวานนี้จะมีลมพัดที่รุนแรงมากนะคะอากาศหนาวเย็นนะคะแต่ในวันนี้นะคะบรรยากาศดีร่มรื่นนะคะแสงแดดเจิดจ้าแต่อากาศก็ยังหนาวเย็นเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวแอดมิดเนาะ จะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะมารับประทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะไปสำรวจด้านนอกกันนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาร่วมรับประทานอาหารเช้าด้วยกันเลยค่ะ ดูเอตาให้คลอด
Ja, jag
อาหารเช้าค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลาสองโมงเช้านะคะ Banan. อืมกด
Mm.
อืม
Jaha.
อืม อืม
Dragon Gate.
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เช้านะคะเก้าโมงเช้านะคะ แอดมินพาพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มา ดูธรรมชาติกันเลยค่ะ ริมแม่น้ำนะคะ ดอลเอลเวน ตอนนี้ก็มี คนมาตกปลานะคะ แต่เมื่อวานตอนเย็นก็มีคนมาตกปลามากมายเลยนะ แอดมิน ไม่ได้มาทำคลิปเพราะว่าอากาศมันเย็นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่า อากาศก็จะสดชื่นแจ่มใส บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่คือ แคมปิ้งนะคะ ให้ดูบรรยากาศกันเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศริมน้ำค่ะ ริมแคมปิ้งนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะเพื่อนๆ นี่คือแม่น้ำนะคะ ดอน เอลเวน และอีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะก็จะมี นักตกปลานะคะ บรรยากาศร่มรื่นสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันเลยค่ะ ตอนนี้ นักท่องเที่ยวนะคะ ก็ยัง ไม่ตื่นกันนะคะเวลาเก้าโมงเช้า เพราะว่า เมื่อวานตอนเย็นนะคะก็ดื่มสังสรรค์กันเนาะ แต่แอดมินเป็นบุคคลที่ไม่ดื่มนะคะก็ดื่มได้นิดหน่อย ก็เลยตื่นเช้านะคะ มาเก็บบรรยากาศยามเช้าๆ ให้เพื่อนๆดูกันเลยค่ะ ด้านหน้าที่เห็นนะคะก็จะเป็น ฮูสบินนะคะรถบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมี นักตกปลาแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะซูมให้ดู ใกล้ๆกันเลยนะคะ ทุกท่านอาจจะมองไม่เห็น เดี๋ยวซูมให้ดูเลยค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ นักตกปลาสองท่านค่ะ ชุดสีดำกับชุดสีเทานะเทาออกขาวนะคะ ตอนนี้แอดมินนกนะคะ มาไล่เก็บบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ให้ชมบรรยากาศยามเช้าๆกันเลยค่ะ ค่ะ ก็ เก็บบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ โอเค อากาศเย็นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแสงแดดเจิดจ้าแต่อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ ประเทศสวีเดนก็ อากาศก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะ หนาวเย็นนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะของ ประเทศสวีเดนนะคะ ทางแถบยุโรปอากาศก็จะค่อนข้างเย็นสบายสบาย แอดมินก็นกก็ กินยาไปแล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะไม่ค่อยสบายนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ ตากแดดตากลมเนาะ อากาศเย็นมาก โอเค ก็ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา ติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ